สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ มีเกมมือถือมาใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ เรามาดูบรรยากาศในเกมกันเลยนะครับ กด touch screen เข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับ สามารถ skip ตัวนี้ได้นะ skip ไปนะครับ โอเค มาเรามาดูรูปแบบการเล่นกันนะครับ ตัวนี้ skip ได้ไหม เอ้า นี่เดินนะครับ เดินเดิน โอ้ อืม ลักษณะการ จู่โจมก็คือเราเดินไปที่ นี่ อ๋อ จู่มัน auto ครับ แล้วก็นี่เป็นการหลบนะ โอเคนะครับ นี่ครับ หลบได้ นี่ครับ หลบน้อย หลบน้อย เอามี cooldown นะครับ การหลบมี cooldown นะครับ โอเคนะครับ ผ่านไป ด่านต่อมา ยิงเลย ยิงเลย เวลาเคลื่อนที่มันจะไม่ไอ้นี่ มันจะไม่จู่โจมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็ได้ ตัว skill มาเพิ่มนะ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็กดเพิ่มไประหว่างทางเลยนะครับ ระหว่างการเล่นนะครับ นี่ skill สอง ลูกธนูสอง สองลูกนะครับ ออกไปนะครับ นี่ บอสหรือเปล่าเนี่ย เลือดเราก็ลดเหมือนกันนั่นนะ อ่ะ เข้าไปคุยสิ ตัวนี้ทำการ Max เอช พี กับอะไร Special อะไรสักอย่าง เลือกมาสักอย่างหนึ่ง เอช พี แล้วกันนะครับ เติมเลือดนะ โอเคก็ลุยเลยนะครับ หลบ นี่เป็นไง การหลบครับ โอ้โอ้โอ้โดนแล้ว โดนแล้ว อื้อหือ อ่ะ ถอยหน่อย ถอยหน่อย ชืบ เราหลบเองก็ได้นะครับ โอ้ย อะไรกันวาร์ปไปโดน อันนี้ทำชิ่ง ทำชิ่งนะ ทำชิ่ง ทำชิ่งกับวัตถุนะครับ โอ้โอ้โดน โดน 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 โอ้ เคลื่อนซ้าย เคลื่อนขวานี่เอง มันเคลื่อนไปข้างหน้า มันไม่ได้เคลื่อนแบบหลบฉากนะครับ ชิปนี่ เฮ้ย บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว โอ้ เลือดสี่พันนะครับ เลือดสี่พันนะครับ โอ้ แล้วเลือดเราน้อยจังเลยอ่ะ นี่ครับ เราต้องคอยหลบให้ดี โอ้ ดูวิถีของกระสุน โอ้ ระวัง นี่ครับ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะ โอ้ เฮ้ย มีเลือด มีเลือดให้ มีเลือดให้นี่ง่าย เติมเลือดแล้ว โอ้ ระวังหลบ ไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร นี่ครับ โอ้ ระวังโดน นี่ครับ เรียบร้อย ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ ต่อมา skill ทะลุ โอ้โห ทะลุเกาะเหรอ มาทะลุเกาะเลย เก็บเลือดก่อน เฮ้ย อ๋อนี่เอาที่เขาแนะนำนะครับ <laughs> เก็บที่เขาแนะนำแล้วกันนะครับ มาเลยลุยเลยอู้ระวังระวัง ระวังระวังระวัง มีเลือดให้เราเก็บเรื่อยๆครับตอนแรกผมไม่ได้สังเกตนะ อ่าเวฟที่สองมาเลย นี่ครับ พลังเรารู้ รุนแรงอยู่แล้วนะครับ นี่ไงหลบหลบหลบ นี่มันสะท้อนด้วยนะสะท้อนกลับด้วยนะนี่ลูกธนูเราอย่างเจ๋งเอามึนงงด้วยมีมึนงงด้วยเอ้า เมื่อกี้กดมั่วนะ นี่ครับ นี่สบาย นี่ครับการสะท้อนกลับของลูกศรครับ ทำให้มี damage เพิ่มนะ นี่ครับ เปิบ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 โอ้โหโดนจู่โจม แดชหลบโอ้โห เรียบร้อยครับ เอาละ ต่อมาเป็น damage แล้วกัน เพิ่ม damage หน่อย นี่ครับทีเดียวจอดนะครับนี่ โดนจังๆทีเดียวจอดนี่ครับ ผล ตกกระทบ ของลูกศรนี่ มีประโยชน์นะครับนี่ครับนี่ไงโอ้โอ้โดนโดนโดน ระวังระวัง โอเค นี่ครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเรียบร้อย เฮ้ยมีเลือดมีเลือดเดี๋ยว คงไม่หายไปนะเลือดเนาะโอ้ โอเคบอสมาแล้วบอสมาแล้ว เอาแล้วครับสู้กับบอสนี่มันนะฮะ บอสมันมีการจู่โจมแบบหลากหลายนะครับแต่เรายิงออกไปเนี่ยเราสบายครับมันกระเด้งกลับนะครับ ทำให้เราได้เปรียบนะ skill นี้ได้เปรียบครับ skill เด้งกลับนะฮะ โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด กระสุน โอ้ลบน้อยลบน้อยนี่ไงเรียบร้อยเลยสบายสบายนะครับ ต่อมาเอาอะไรดีสีม่วงแล้วกัน ชึบนี่ แล้วก็สายฟ้าไป เก็บเลือดได้ไหมโอ้ยังเต็มอยู่ โอ้โหนี่ไงหลากหลายหลากหลาย ระวังระวังระวังนี่ไงเรียบร้อย นี่ครับโอ้โหกระสุนโอ้ระวังโอ้โห เจอกระสุนติดตามนี่ครับ สบาย ต่อมาเอานี่นะ ไม่รู้อะไรแปลอะไรนะครับถ้ามีเวลาก็ลองอ่านดูนะครับ skill อะไรมันให้ประโยชน์อะไรนะครับ แต่ผมใช้เน้นความเร็วเพราะว่า นี่ครับ มาใหม่มาใหม่ อืมยิงไม่ต้องคิดอะไร โอ้โอ้ โอ้โอ้ ฟืบฟืบฟืบ เรียบร้อยนะ เอาละ โอ้ย เสียดายเลือกไอ้สามธนูสามดอก นี่นะครับ ไอ้ตัวไอ้ลูกกลมๆของเรานี่ก็เข้าท่าดีนะ วิ่งมั่วเลยเหมือนกัน นี่ครับ สบาย เลยไม่ต้องกลัวฉันสบายอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงฉันนะครับ นี่ เรียบร้อยนะ กระจายดาวกระจายดาวกระจาย skill ดาวกระจาย นี่ครับ มันเป็นไอ้นี่เลยนะ auto skill ด้วยนะครับ เรามีหน้าที่หลบการจู่โจมของฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวนะ นี่ครับ นี่ไงสบายเลย อู้บอสมาอย่างนั้นเหรอ หมื่นสอง เลือดหมื่นสองสบายสบายอุ้ยอย่างเท่ เอ้ยมันมันไม่เดินเข้าหาว่ะ โอ้โดนอยู่เราโดนอยู่เราโดนอยู่ แดชหลบโอ้โอ้โดนดอกนึง นี่ไงนี่ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สบายอยู่สบายอยู่ โอ้ โอ้โห เลือดเลือดเลือดหาเลือดก่อนหาเลือดก่อน นี่ครับเอาดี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  เรียบร้อย โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะ level up แล้ว โอเคไป โอเคไปนะ จบฉากที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ก็มาดูว่าเมนูหลักๆมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ Day วันก็เคลมไป login ประจำวันนะครับ นี่เลย มานะ ฝั่งทางซ้ายก็มีร้านค้านะครับ ร้านค้าแล้วก็ New Gear อุปกรณ์ แล้วก็ ตัวเกมให้ทำการอะไร กดเปิดแพ็คหรือเปล่านะครับนี่ ได้อะไรมาไม่รู้นะ โอเคกลับไปก่อนนะครับ ตัวนี้อะไรเป็นกล่องอยู่ตรงกลาง ไม่น่ามีอะไรนะโอเค เอามาดูตรงนี้ก่อนกล่องฟรีนะครับกดเคลียร์ก่อนเลยนะครับ skip ได้นี่โอ้ได้ธนูมานะครับ โอเคไป ยังมีอีกนะฟรียังมีอีกนะอันนี้ดูวิดีโอนะครับ มีเวลาก็ดูเดี๋ยวผมจะอัดคลิปตอนดูวิดีโอแล้วกัน โอเคมาแล้วเปิดได้นี่นะครับ ดูวิดีโอก็จะได้ของเพิ่มนะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับตัวนี้ก็ หมดแล้วมั้งนะ ตัวนี้ฟรีตัวนี้เป็นดูวิดีโอหมดเลยนะ ใครว่างก็ดูก็จะได้รับของนะครับโอเคกลับไปก่อน ต่อมา มี shop แล้วเนาะ New Gear นี่ครับ แหวนนะครับสวมใส่ซะนะครับนี่ อันนี้ก็ ใส่ธนูเข้าไปรองเท้า ใส่เข้าไป เฮ้ยตัวไหนมันดีกว่ากันเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูก่อนตัวนี้ ใบยี่สิบอะไรทุกอย่าง ส่วนตัวนี้อืมขอดูหน่อย มันต่างกันยังไง เซตปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่ง เอส พี มันดูไม่ได้หรอว่ามันต่างกันยังไง ไม่เป็นไร ช่างมันก็แล้วนะ หรือว่าเราจะลองสวมใส่ดู ถ้าตัวนี้อ่ะ มันอะไรจะเพิ่มหรือเปล่านะครับปึ๊บ ไม่มีอะไรเพิ่มนะ โอเค แต่อันนี้สวยกว่า โอเค ไม่เป็นไร ตามนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราได้มานะ โอเค ข้อความ ก็สามารถเคลมนะครับ quest ที่เราทำได้นะ โอเค การตั้งค่ามีอะไรบ้าง ก็ login นะครับ link account นะ ก็จะได้ของรางวัล ต่างๆนานานะครับ ประมาณนี้ ผมก็ยังไม่ล็อกแล้วกันนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นเพจเคลม โอเค เคลมเงินนะครับ เคลมไป เคลมไป มีอะไรก็เคลมไปนะครับ นี่มีธนูมาอีกแล้ว อ่ะ หลังจากนั้นเรามาดูที่ตัวละครเรา อ๋อ เราใส่อุปกรณ์ไปแล้วเนาะ อืม ไม่มีอะไรละ ก็ไป battle ต่อแล้วกันนะครับ สักครู่นะ ปิดเสียงก่อน นี่ chapter ที่หนึ่งเราผ่านมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ไปที่สอง ที่สอง ที่สามยังล็อกอยู่นะครับ มีเยอะเลยนะครับ ด่านนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาลองดู ตัวนี้นะครับ ที่สองนี่ เพราะว่าตัวแรกเราได้รางวัลไปแล้วนะครับ มาดูที่สองนี่มีรางวัลตามนี้นะครับ มาเราเริ่มเลยแล้วกันใช้พลัง พลังปีกยี่สิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เรามีพลังปีกอยู่ร้อยห้าสิบนะครับ มา พลังการบิน <laughs> อ่ะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เรามา ตะบันสตูก่อนนะครับ ในช่วงนี้นี่ครับ ตะบันเลยนะ ใครชอบก็ลอง ลงมาเล่นดูนะครับ มันจะเป็นฉากอยู่ใน โลกสี่เหลี่ยมเล็กๆนี่แหละนะ เพราะว่ามันจะมี skill การเด้งกลับเหมือนสนุกเกอร์นะครับ ลูกธนูเราจะเด้งกลับนะครับ ช่วงแรกๆก็จะอืดๆอย่างนี้หน่อย เพราะว่ายังไม่ได้ skill เพิ่มนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม นี่ครับ เจอเกมดีๆ เกมใหม่ๆ เกมใหม่ๆ เกมดีๆ เกมที่น่าสนใจจะเอามาแนะนำแบบนี้อีกนะครับ ทีนี้ก็เล่นมันเพลินเลยนะ อืม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ